นี่แหละขอให้สนใจความหมายของคำพูดที่มีอยู่ในลักษณะอย่างนี้ทุกเรื่องทุกกรณีที่เกี่ยวกับมนุษย์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าหรือบุคคลเช่นพระพุทธเจ้านั้นท่านไม่บัญญัติคำใหม่ขึ้นมาใช้ ท่านใช้คำที่มนุษย์รู้กันอยู่แล้วแต่ให้ความหมายไปในทางจิตทางวิญญาณ ตามที่ท่านต้องการ คนก็เข้าใจได้ไม่ยากอธิบายกันไม่มากนักก็พอจะเข้าใจได้ว่า สิ่งนั้นมีความหมายอย่างไร แล้วก็เป็นไปแต่ในเรื่องทางจิตทางวิญญาณ เดี๋ยวนี้เราลองพิจารณาดูอะไรกันสักเล็กน้อยว่า ในภาษาไทยของเรานี้พอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นใหม่ ก็ไปเอาคำสันสกฤตบ้างคำฝรั่งบ้าง มาพูด ถึงเรื่องนั้น คน เล็งใช้พูดเล็งถึงสิ่งนั้น คนก็งงกันเป็นส่วนมาก พวกชาวไร่ชาวนา ฟังคำเหล่านี้ไม่ออก ฟังคำที่เขาพูดกันอยู่ ในหมู่นักศึกษาไม่ออก เพราะเต็มไปด้วยคำที่มีมาจากภาษาอังกฤษภาษาสันสกฤต หรือภาษาอื่นๆซึ่งล้วนแต่ไม่รู้ว่าอะไร นี่แหละเดี๋ยวนี้กับใช้ วิธีชนิดที่ไม่น่าใช้ ถ้าเราจะใช้วิธีที่พระพุทธเจ้าท่านใช้เราก็ไม่ต้องบัญญัติคำอะไรขึ้นมาใหม่ ใช้คำที่มีอยู่ก่อนแล้วในทางวัตถุนั้นมาเป็นเรื่องทางจิตใจก็ยังได้ หรือพยายามใช้คำ ที่ชาวบ้านทั่วไปเขารู้กันอยู่แล้ว มาประกอบกันเข้าให้ดีๆก็ยังสำเร็จประโยชน์ได้ ไม่ต้องใช้คำที่ให้ยากลำบากแก่การฟัง เพราะว่าเป็นภาษาต่างประเทศ นี่แหละคือวิธีการที่ต่างกัน หรือหลักการที่ต่างกันในการที่จะพูดจา ในการที่ใช้ถ้อยคำสำหรับระบายความรู้สึก พระพุทธเจ้าท่านใช้คำเดิมแต่ให้มีความหมายที่ลึกกว่าเหมือนกับคำว่าเป็นคนไม่มีศรัทธาเป็นคนอกตัญญู เป็นคนตัดที่ต่อแห่งเรือนเป็นคน หมดโอกาสเป็นคนสิ้นหวัง เหล่านี้เป็นคำที่ฟังออกทันทีแล้วไม่เข้าใจ แล้วก็คิดนึกอีกนิดหนึ่งว่าถ้าเป็นเรื่องทางจิตใจมันจะมีคำอธิบายว่าอย่างไร ซักซ้ายกันไม่กี่คำก็เข้าใจได้แล้วไม่รู้จักลืม เพราะเป็นคำที่สะกิดใจเหลือเกิน สะดุดใจเหลือเกิน ถึงกับที่เรียกว่าทำให้เกิดใจเต้น เพราะความงุนงงในชั้นแรก ต่อเมื่อได้รับคำอธิบายเข้าใจแล้ว แม้จะหายงุนงงหายตื่นเต้นแล้วมันก็จำได้ไม่มีวันลืม เราควรจะถือเอาวิธีการอันนี้ มาใช้ อย่างพระพุทธเจ้าท่านใช้บ้าง อย่าได้อุตริใช้คำที่แปลกประหลาดออกไป ทำให้มันลำบากหลายอย่างเพิ่มความลำบาก ขึ้นมาอีกหลายอย่างหลายทิศหลายทาง เอาแต่เท่าที่มันมีอยู่แล้ว เป็นหลัก ให้ความหมายที่แปลกออกไป เฉพาะเรื่องเฉพาะกรณี มันก็จะต้องเป็นการทำที่ดีกว่าง่ายกว่ามีประโยชน์กว่าหรือสะดวกกว่าเป็นแน่นอน ทั้งหมดนี้เท่าที่นำมาอธิบายนี้ ก็เพื่อหวังผลอย่างเดียวดังที่กล่าวมาแล้วว่า ต่อไปนี้ จงสนใจ ในสิ่งที่เรียกว่าความหมายของถ้อยคำนั้นให้มากเป็นพิเศษเถิด ท่านจะเป็นผู้มีสติปัญญาแตกฉานเข้าใจอะไรได้ทันที สิ่งที่เรียกว่าปัญหาหรือปริศนาก็จะหมดไป ไม่มีใครมาเขียนรูปภาพหรือคำพูดชนิดที่ทำให้เรากลายเป็นคนโง่งง ชะงักไปเหมือนกับ ไก่ตาบอด อีกต่อไปเป็นแน่ ในตึกหลังนี้ที่เรียกว่าโรงมหรสพทางวิญญาณ ก็เต็มไปด้วยภาพปริศนา คนเป็นอันมากพูดว่ามันช่างเข้าใจยากเสียจริงๆนี่ก็เพราะว่า คนเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยกันกับสิ่งที่เรียกว่า ความหมาย หรือความหมายที่พิเศษเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะชั้น ถ้าเป็นคนที่ คุ้นเคยกันอยู่กับการตีความหมายในหลายหลายแง่หลายมุมแล้ว สิ่งเหล่านี้จะไม่กลายเป็นของยากจะไม่เป็นปริศนาจะเป็นของธรรมดาไป แต่ว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่า ดังนั้นถ้าใครอยากจะให้สิ่งที่เป็นปริศนาหมดความเป็นปริศนา ต่อไปในอนาคตแล้วก็จงพยายามสะสม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและการตีความหมายในทำนองที่กล่าวมาแล้วนี้ให้เพียงพอเถิด จะไม่มีอะไรเป็นปริศนา คือว่า จะเข้าใจได้ทันทีที่ได้เห็นหรือได้ยินได้ฟัง มันก็ย่อมเป็นการสนุกดีกว่าที่จะเต็มไปด้วยปัญหาอันมืดมน ทีนี้จะทำอย่างไรจะฝึกฝนอย่างไร มันก็ไม่มีอะไรนอกจากทำกันไปให้ชิน ทำไปจนชิน ขยันไปดูรูปภาพเหล่านั้นอ่านข้อความเหล่านั้น ศึกษาค้นคว้า ในเรื่องความหมายของมันอยู่เรื่อยไปไม่เท่าไรก็จะกลายเป็นของธรรมดา นี่หมายความว่าเราฉลาดขึ้นแล้ว มากโขทีเดียว ต่อไปก็จะมองเห็นอะไรได้เองโดยไม่ต้องมีใครมาอธิบาย จงรีบรับมาคม ของปัญญา ให้ปัญญามันมีความคม มากขึ้นไปด้วยการ ตีความหมายหรือที่เรียกว่าคิดปริศนานี้ ให้เป็นของเล่นเป็นประจำวันเถิด จะมีผลดีกว่าที่จะไปเล่นของอย่างอื่น ซึ่งเป็นของเหลวแหลกเหลวไหลไร้สาระเป็นของเด็กอมมือ เป็นพระเป็นเณรเป็นคนแก่คนเฒ่าแล้ว ก็ยังไปหลงไหลสิ่งที่เป็นของเด็กอมมือ ไปหัวเราะกันได้ทั้งวัน ด้วยเรื่องที่เล็กๆน้อยๆไม่มีความหมายอันลึกซึ้งอะไร นี่เรียกว่าทำให้เวลาเสียไป ไม่สมกับการที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อธิโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก คำพูดนี้มีความสำคัญมาก เพราะมันแปลว่า สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นย่อมรุ่งเรืองอยู่ด้วยปัญญา เดี๋ยวนี้รุ่งเรืองอยู่ด้วยอะไรลองพิจารณาดูกันทุกๆคนเถิดบางทีจะรุ่งเรืองอยู่ด้วยความโง่ ความอัดอั้นตันใจอะไรอะไรก็เป็นปริศนามืดมนไปหมด รุ่งเรืองอยู่แต่ด้วยปริศนา อะไรอะไรก็เป็นปริศนาเป็นปัญหาที่คิดไม่ออกไปหมด อย่างนี้ไม่ใช่สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา เราประกอบการบูชาอย่างสิ้นสุดความสามารถของเราเพื่อจะบูชาพระพุทธเจ้า คือบูชาบุคคลที่เป็นจอมปัญญา เป็นสาวกของบุคคลผู้ที่เป็นจอมปัญญา ทำทุกอย่างเพื่อจะมีปัญญาอย่างพระศาสดา ดังนั้นจึงควรจะฝึกฝนตน ให้เป็นผู้มีความสามารถในการตีความหมายของคำที่ใช้พูดจา และคำที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ในลักษณะ เป็นการทดสอบ เป็นบทเรียนสำหรับเราจะได้คิดนึกศึกษากันต่อไป เมื่อเป็นดังนี้ก็หมายความว่าการขยันฝึกฝนอบรมตน ให้เป็นผู้ฉลาดในการตีความหมายนั้น ก็เป็นการบูชาแก่พระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน ทำไปทำไปด้วยความไม่ยากลำบาก นั้นก็เป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ตรัสรู้สิ่งที่ลึกซึ้งและนำมาแจกจ่ายแก่เรา เรายินดีต้อนรับเอาพยายามจะขบให้แตก ด้วยปัญญาอันลึกซึ้งอย่างเดียวกัน ถ้ากระทำในวันนี้ ก็จะเป็นการบูชาที่ดี เป็นวิสาขบูชาที่ดี กว่าที่จะกระทำไปตามธรรมดาสามัญเป็นแน่นอน จึงได้เอามาพูดในวันนี้เป็นที่ระลึก แก่วิสาขบูชา ว่าสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จงรีบพยายามกระทำตน ให้เป็นผู้รุ่งเรืองอยู่ด้วยปัญญาจงทุกๆคนเถิด ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้